คุยคุณตื่นเต้นที่สุดตอนไหนเมื่อมีคนใหม่สมัครและมีการซื้อสินค้า ถูกไหม ทุกคนเหมือนกันถ้าคุณรักษาโมเมนตัมนั้นได้อะแล้วพลังตรงนั้นอยู่เนี่ยมันจะสามารถเอาอันเนี้ยไปช่วยเหลือผู้คนและเป็นทีมงานของเราได้นี่คือหน้าที่ผู้นำคือการเจอทุกเคสต้องเป็น peak state ตลอดเวลา นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเก็บเกี่ยวมาในเรื่องของการมาทำนูสกินนะ ตอนนี้ถ้าเกิดในนูสกินถ้าเปรียบเทียบกับตำแหน่งที่นั่นก็เหมือนกับเป็นมงกุฎยมทูต แต่เราใช้เวลาคุณหมีสร้างจากรายได้หลักศูนย์ถึงรายได้เจ็ดหลัก สองปีครึ่ง ผมให้คุณหมีนะครับ สองปีครึ่ง สองปีครึ่งตอนผมทำบริษัทแรกผมจะเป็นทับทิมกรอบอยู่เลย คือ และนี่คือศักยภาพของธุรกิจนูสกิน สุดท้ายนะครับ ตำแหน่งเล็ก ตำแหน่งใหญ่ ใช้เวลาทำเท่ากัน ตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่ก็มา fly in เหมือนกัน ตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่ก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่วันนี้มันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจมันหรือเปล่าและเรารักษา โมเมนตัม ในการเข็น แบบสุด max หรือเปล่า นะครับสุดท้ายนะครับ เราทุกคน ต้องเจอความ ท้าทาย ถ้าคุณไม่ท้าทายจากการต้องมีวินัย คุณก็จะเจอการท้าทายจากการที่เรา ขาดวินัย แล้วเจอเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต คุณก็ต้องมามีวินัยในการทำให้สำเร็จอยู่ดี เลือกว่าจะมีวินัยในการทำวันนี้ หรือว่าจะรอให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตก่อน แล้วค่อยมีวินัย เราเลือกเอง มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปีนี้นะจะเป็นปีที่ทุกคนเติบโตยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนดูไบ ไม่ใช่ optional นะฮะ มันคือ mandatory the must ว่าต้องไป ใครมั่นใจว่าไปดูไบแน่นอน ยืนเลย อ่านะอยากให้เราไปหันหันไปหาคนรอบข้างดูไบเราไปได้เชิญครับ
เย้ เราไปได้ เราไปได้เราไปได้
จับมือเขาหน่อยคุณทำได้ อ่าคุณทำได้คุณทำได้นะครับ